วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการจองที่พักโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆ จะสามารถเข้ามาจองที่พักได้ ก็ต้องผ่านการลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง ใน application amazingthailand หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม กันมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ตามมาจองที่พักกันเลยค่ะ ขั้นตอนมีดังนี้ หนึ่ง กดเข้า application amazingthailand หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม สอง เมื่อเข้าสู่ application หรือเว็บไซต์แล้วให้กดตรงรูปเที่ยวไทยคนละครึ่ง สาม เมื่อกดเข้าไปแล้วให้เลือกปุ่มคำว่าประชาชนทั่วไป สี่ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่าน เพื่อล็อกอินเข้าสู่ application หรือเว็บไซต์ ห้า เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้ว ก่อนอื่นให้เลือกไปที่เมนูบัญชีก่อน เพื่อเข้าไปยืนยันข้อมูล Thai ไอ ดี ของเรา หก แล้วมาที่เมนูหน้าแรก เพื่อเลือกที่พักในแต่ละภูมิภาคที่เราต้องการไปเที่ยว เจ็ด เลือกจังหวัดที่เราต้องการไปเที่ยวในภูมิภาคนั้นๆ แปด เลื่อนดูที่พักที่เข้าร่วมโครงการของแต่ละจังหวัด เก้า เมื่อเลือกที่พักและดูราคาเรียบร้อยแล้ว ให้เราติดต่อไปตามที่พักที่เราเลือกไว้ โดยวิธีการโทรไป หรือแชททาง Facebook หรือ ไลน์ เพื่อทำการยืนยันวันเข้าพักและราคากับทางที่พัก สิบ ทางที่พักจะขอข้อมูลของเราเพื่อนำไปกรอกลงในระบบการจองที่พักของโครงการ สิบเอ็ด เมื่อที่พักกรอกข้อมูลลงในระบบเรียบร้อยแล้ว จะยืนยันกลับมาที่เราอีกครั้งเพื่อแจ้งการชำระเงิน สิบสอง เมื่อเราชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ส่งหลักฐานการชำระเงิน หรือสลิป ให้ทางที่พัก สิบสาม ให้เรานำหลักฐานการชำระเงิน สลิป มาแนบไว้ใน application amazingthailand หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม อีกครั้ง เพื่อยืนยันการชำระเงินลงในระบบ เมื่อแนบหลักฐานการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะขึ้นว่า รอที่พักยืนยันการชำระเงิน ให้เราแจ้งกับทางที่พักเพื่อให้ที่พักกดยืนยันการชำระเงินให้ เมื่อกดยืนยันแล้วระบบจะขึ้นว่า เช็คอินเพื่อรับคูปอง ขั้นตอนทั้งหมดเป็นอันเสร็จสิ้น สิบสี่ วันที่เราเช็คอินเข้าที่พักแล้ว เช็คอินได้ไม่เกิน สิบหก นาฬิกา ก็จะได้รับคูปอง ห้าร้อย บาทต่อห้องต่อคืน เพื่อนำไปใช้กับร้านที่เข้าร่วมโครงการ เช่น ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว หรือร้านขายของฝากเป็นต้น ซึ่งคูปองที่ได้รับจะมีอายุใช้งานถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันถัดไป หากมีการเข้าพักมากกว่า หนึ่ง คืน จะต้องเช็คอินและยืนยันตัวตนผ่าน application หรือเว็บไซต์ ภายในเวลา สิบหก นาฬิกาของแต่ละวัน เพื่อรับคูปองสำหรับวันนั้น สิบห้า เมื่อได้รับคูปองแล้ว ในการใช้คูปอง เราก็สามารถค้นหาร้านอาหาร ร้านขายของฝาก หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการ โดยเลือกตามหมวดหมู่การบริการ แล้วทำตามขั้นตอนแบบเดียวกับที่ค้นหาที่พักเลยค่ะ ขั้นตอนการจองที่พักก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ เราจะมาตอบให้นะคะ